ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินข้าราชการครูให้มีวิทยฐานะและเลื่อนวิทยฐานะชำนาญการ การประเมินข้าราชการครูให้มีวิทยฐานะและเลื่อนวิทยฐานะชำนาญการ ของนางสาวสุภาพรสิทธิ ตำแหน่งครู โรงเรียนบ้านซับชมพู อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตสาม นางสาวสุภาพรสิทธิ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ปัจจุบันอายุ สามสิบสอง ปี เริ่มปฏิบัติหน้าที่เมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ในตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านซับชมพู อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูคศหนึ่ง โรงเรียนบ้านซับชมพู อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ อายุราชการ แปด ปี ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย จากโรงเรียนวิทยานุกูลนารี ระดับปริญญาตรี จบการศึกษาสาขาคอมพิวเตอร์ศึกษา จากมหาวิทยาลัยนเรศวร ระดับปริญญาโท จบการศึกษาสาขาเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษา มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ภาระหน้าที่การสอน ปฏิบัติการสอนชั้นประถมศึกษาปีที่สอง และชั้นประถมศึกษาปีที่สาม และปฏิบัติการสอนในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ภาพบรรยากาศสำหรับห้องที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอน งานพิเศษนอกเหนือจากการสอน หนึ่ง งานด้านการบริหารงานงบประมาณ เจ้าหน้าที่การเงิน สอง งานด้านส่งเสริม สนับสนุนกิจกรรม วิชาการต่างๆ สาม งานด้านการดูแลโครงการอาหารกลางวัน สี่ ครูอนามัยประจำโรงเรียน ห้า ครู ไอ ซี ที หก ปฏิบัติหน้าที่ครูเวรประจำวันพฤหัสบดีและเวรกลางวัน เจ็ด เจ้าหน้าที่ห้องสมุด แปด มีส่วนร่วมรับผิดชอบในการจัดกิจกรรมนักเรียนในวันสำคัญต่างๆ เก้า งานด้านอื่นๆที่ผู้บังคับบัญชามอบหมาย การประเมินด้านที่หนึ่ง ด้านวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ หนึ่ง การมีวินัย ข้าพเจ้าได้แสดงพฤติกรรมถึงการมีวินัยของตนเอง ด้วยการมาปฏิบัติหน้าที่ตามเวลา และเต็มเวลา ไม่เคยละเลยการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่มีเหตุผลจำเป็นจริงๆ เพราะตระหนักถึงผู้เรียนเป็นสำคัญ และไม่เคยละทิ้งหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย ข้าพเจ้าพยายามจัดแบ่งเวลาให้เหมาะสม โดยการวางแผนการใช้เวลาให้เกิดประโยชน์สูงสุด สอง การประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ข้าพเจ้ามีความอุตสาหะ ขยัน อดทน มุ่งมั่น และรับผิดชอบต่อผลสัมฤทธิ์ของงาน การยึดมั่นในคุณธรรมจริยธรรม มีความศรัทธา และปฏิบัติตนตามหลักของศาสนา ข้าพเจ้ายึดมั่นในหลักนิติธรรม ยืนหยัดกระทำในสิ่งที่ถูกต้อง และยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข และการมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยและสิ่งแวดล้อม สาม การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม ข้าพเจ้าได้ดำรงชีวิตตามแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยการดำรงตนอยู่บนพื้นฐานของความพอดี การละเว้นอบายมุขและสิ่งเสพติด ใช้กิจกรรมกีฬา การออกกำลังกาย เป็นสิ่งที่นำพาให้ได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และห่างไกลจากยาเสพติด การใช้หรือการให้ข้อมูลข่าวสารของส่วนบุคคล ของทางราชการให้เป็นไปด้วยความถูกต้อง และการดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี สี่ ความรักและศรัทธาในวิชาชีพ ข้าพเจ้าเข้าร่วมเป็นสมาชิกที่ดี ให้การสนับสนุน หรือร่วมกิจกรรมของวิชาชีพอย่างสร้างสรรค์ ข้าพเจ้ามีการศึกษา ค้นคว้า ริเริ่ม สร้างสรรค์ความรู้ใหม่ๆ มาใช้พัฒนางานในวิชาชีพ รวมทั้งการมีบทบาทเป็นผู้นำทางวิชาการในวงการวิชาชีพ ข้าพเจ้ารักษาชื่อเสียง ปกป้อง ศักดิ์ศรีแห่งวิชาชีพ และการยกย่องเชิดชูเกียรติ รวมทั้งการเสริมสร้างปลูกจิตสำนึกที่ดีแก่ผู้เรียน ชุมชน และสังคมอยู่เสมอ ห้า ความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้าเป็นผู้ที่ดูแลเอาใจใส่ ถ่ายทอดความรู้ และส่งเสริมในการแสวงหาความรู้โดยไม่บิดเบือน โดยการให้บริการในวิชาชีพครูอย่างเต็มความสามารถ ข้าพเจ้าเอาใจใส่ดูแลช่วยเหลือผู้เรียนอย่างเต็มความสามารถ ตามหลักวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอและเท่าเทียมกัน ข้าพเจ้าเป็นผู้ประพฤติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ และการมีจิตอาสา จิตสาธารณะ และมุ่งประโยชน์ส่วนรวม การประเมินด้านที่สอง ด้านความรู้ความสามารถ การเป็นผู้มีความสามารถในการจัดการเรียนการสอน หนึ่ง ความสามารถในการจัดทำหลักสูตรอย่างเป็นระบบ สอง มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่สามารถนำไปสู่การปฏิบัติได้โดยมีคุณภาพ มีความสามารถในการเลือก ออกแบบ การผลิต และการพัฒนาสื่อนวัตกรรมที่สอดคล้องกับการจัดการเรียนรู้ จากการที่ข้าพเจ้ามุ่งมั่นและทุ่มเทอย่างเต็มศักยภาพ อุทิศเวลา ความรู้ ความสามารถอย่างเต็มกำลัง ตลอดจนการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้เกิดผลงานที่ภาคภูมิใจดังนี้ ด้านผู้เรียน ผลงานระดับศูนย์ประสานงานอำเภอหนองไผ่ ได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันวาดภาพด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์กราฟิก ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ในงานศิลปหัตถกรรมครั้งที่ หกสิบเจ็ด ผลงานระดับเขตพื้นที่การศึกษา ได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันการใช้โปรแกรมนำเสนอ พรีเซนเทชัน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ในการแข่งขันมหกรรมความสามารถทางศิลปหัตถกรรมวิชาการและเทคโนโลยีครั้งที่ หกสิบแปด ผลงานระดับเขตพื้นที่การศึกษา ได้รับรางวัลเหรียญเงิน การแข่งขันการวาดภาพด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์กราฟิก ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ผลงานระดับเขตพื้นที่การศึกษา ได้รับรางวัลเหรียญเงิน ประเภทการแข่งขันการวาดภาพระบายสี ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ด้านสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนและพาโรงเรียนผ่านการประเมินสถานศึกษาพอเพียง ด้านตนเอง ข้าพเจ้าสามารถสำเร็จการศึกษาระดับมหาบัณฑิต สาขาเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ได้รับประกาศนียบัตรกำกับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ มงกุฎไทย ชั้นที่สาม ตริตราภรณ์ เป็นกรรมการตัดสินการแข่งขันทักษะทางวิชาการในระดับต่างๆ ทั้งในระดับศูนย์พัฒนาวิชาการ ศูนย์ประสานงานอำเภอ และระดับเขตพื้นที่การศึกษา การประเมินด้านที่สอง ด้านความรู้ความสามารถ การพัฒนาตนเองเพื่อเพิ่มพูนความรู้และทักษะในสาขาวิชาที่ตนเองรับผิดชอบ หนึ่ง การศึกษาค้นคว้าหาความรู้ด้วยตนเองด้วยวิธีต่างๆ ข้าพเจ้าเลือกวิธีการศึกษาค้นคว้าหาความรู้จากสื่อ ดี แอล ไอ ที และ ดี แอล ที วี การเข้าร่วมอบรม พี แอล ซี การสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ การศึกษาต่อระดับปริญญาโท การเข้าร่วมอบรม สัมมนา และการประชุมต่างๆ สอง การประมวลความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาวิชาการและวิชาชีพ และการนำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน โดยข้าพเจ้าเลือกวิธีการเรียนการสอนโดย Active Learning ข้าพเจ้าได้นำหนังสือความจริงเสริมเรื่องมาตราตัวสะกดมาใช้กับผู้เรียน เพื่อพัฒนาให้ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับมาตราตัวสะกดให้ได้มากยิ่งขึ้น ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการที่ให้เกียรติมาประเมิน และแนะนำด้วยไมตรีอันดี ผู้ขอรับการประเมินขอน้อมรับทุกคำแนะนำ พร้อมนำไปปฏิบัติและพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น ผู้ขอรับการประเมินหวังเป็นอย่างยิ่งว่าผลของการปฏิบัติตนและปฏิบัติงานอย่างมีคุณภาพ อันเกิดจากความมุ่งมั่นนั้น จะพัฒนางานพัฒนาการเรียนการสอน โดยจะส่งผลอันดีต่อผู้เรียนในการพัฒนาตนเองและพัฒนาประเทศต่อไป ขอขอบคุณค่ะ